ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ
สบายดี
พี่น้อง
พี่น้อง
มาแล้วมาแล้วกับแกล้มมื้อนี้พี่น้อง นี่ วงได้นี่ คณะได้นี่ คณะได้
คณะทีวอเตอร์
โอ้กำลังกะเกียมการติดตั้งเครื่องเสียง มักงิ้วแหย่มดแดงมื้อนี้ โอ้ย <laughs> ตายแล้ว โอ้ย ว้าว มันกัดแล้วบอก หัวหัวหัว เกลือแล้วปากเปลี่ยน คันปากเปลี่ยนขอบใจหมดนะ สบายดีพี่น้องปองปายเบอร์สุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ ไม่ได้ลงมา อ่าบ้านเกิดเมืองนอนเนาะ มาทางปากเซเฮา มื้อนี้ลงมาอ่าลงมามื้อเดินทางมื้อวานนี้เนาะเบิดคืนก็ถ่ายวิวการเดินทางมาให้พี่ให้น้องเบิ่งนำมื้อนี้เป็นมื้อที่รับขวัญหลานเนาะขวัญหลานเกิดแล้วก็ มีงานของบริษัทแน่พร้อมกันเด้อ ก็ได้ว่าขาแบะพี่น้อง ตอนนี้กำลังข้างหม้อเนาะ ข้างหม้อเพื่อสิเฮ็ดแบะของเรา แบะเขาเจ้าพวกเอามาบ่ทันฮอด ชมบรรยากาศ สถานที่บ่อนต้อนรับแขกของเรา อาซิอาซิเอ้ย
อะไร
เออ
อัลแห้งถือแล้วบีอัล
เอ๊ะ
มันเข้ากันครับไม่แบบนั้น
สบายดี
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 สบาย
บ่เฮ็ดเลย
บอกก่อนบอกก่อนสบายดี
สบายดี
<laughs> Hello
ฮัลโหลสกุลดิลัง
Hello people. มาชมบรรยากาศเฮาพี่น้อง บรรยากาศ ศาลาแคมน้อง ต้อนรับแขกที่ถูกเชิญมื้อนี้เนาะ นี่ ชีวิตชีวิต เสื้อแดงเป็นไผแตกน้องมา เสื้อแดงเป็นไผสบายดีไง
เข้าเด้อ
สบายดี สบายดี
สบายดี
อ่าพี่น้อง
พี่น้อง
ป้องป้าย บอกกันดี บอกดีๆสบาย
อ่า
มาแล้วมาแล้วกับแกะมื้อนี้พี่น้อง นี่โอ้มงไหนเนี่ยขนาดได้เนี่ยขนาดได้
คณะทีวอเตอร์
โอ้แล้วมาซ้อนกินเกียร์ <laughs> สนับสนุนโดย อี วี พี่น้อง
มองคือกูแบะ
บอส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 
โอ้โอ้
ใส่ใส่เบะ
โอ้ยเปื่อนเปื่อน
บอสทีมงานทีมงานคณะหมอลำเรื่องของเราพวกมาหอดไปดิไปดิโอ้บ่เห็นดุนรอถึงว่าเก่าเนาะตำรวจยะเป็นไงจ๊ะตำรวจยะซิตี้เขากำลังกาเกียมการติดตั้งเครื่องเสียงคณะเลี้ยงอีลาอ๋อตอนนี้กาเกียมสถานที่ตีบุญมูบุญแล้วหาวันนอนบ่มีเนาะ
ไปยังบ่พากันนอนสิ
จักแหล่ของเพิ่นว่าต้มไก่ถาอยู่นี่เพิ่นว่า
แนวบ่ประสานเนี่ย
เออต้มไก่ถาก็พากันมาเลย
แนวบ่ประสานหากัน
มาฮอดแล้วมิดซิดีอยู่
ไปอีแหละอยากไปตอนนี้นอนฟ้ามึง
โทรหาก็บ่ได้แม่น
นอนผมก็นอนอยู่มุนตาทางนี้ก็พากันนอนมื้อดิเลิกแล้วนั่นดิ
เออเอาเอาเด่นก่อนทีมบ่ว่าทีมไหนกับทีมไหนมาเจอกันมายืนกันใส่กันก่อน
เอานั่น
ยืนก่อนดี
แย่ก่อนมาเป็นกรรมการให้มา
ให้ให้เขาก้อนลงนะ
ๆบ่นะยืนใส่ก่อนนี่ยืนสิสัมภาษณ์
ให้เกียรติประธานให้เกียรติประธานประธานให้เกียรติประธานเตอร์เขาก้อนเนี่ย
มามามายืนสัมภาษณ์ก่อนไผสิกับไผเนี่ยทีมกับไผเจ้าเจ้ากับนี่บ่เจ้ากับไผ
เขี้ยบ่กรรมการนี่
ประธานทีมเตอร์แหละ
มาประธานลงมา
มีเขี้ยบ่เพราะใส่หมูก่อนนี่โอ้ยขอให้
เออประธานเขามาทานเนาะ
อิ่มแบ่แล้ว
ประธานกับวิชาการเอาเขี้ยบ่หมูนี่เล่นให้นี่
อิ่มแบ่แล้วไปกินแล้วหมู
เตียงบ่เตียงก็ทีมจะรอ
เขาไปก่อนเอาไปก่อนเอาไปก่อน
เออไปยังไง
เอาไปก่อนไปกดยืนอยู่ทีมเจ้าที่
ประธานกับวิชาการเอา
อ่ะ ใส่โอ้ย
พี่ไป
ประธานวิชาการ
เจอกันเนาะทานทีมประธานกับทีมวิชาการเจอกันเออเอาเอาให้ให้สัมผัสก่อนสัมผัสก่อนถ้าว่าทีมวิชาการนี่เอาจักเปอร์เซ็นต์มา
โอ้เจ็ดสิบพุ่นแหละ
โอ้ประมาณแปดสิบผู้ใด
กาวากาวา
แปดแหละ
สิครูเขาได้ตี
กาวาวิศนาเนาะวิศนาได้อยู่บ่
โอ้ยจิ๊บจิ๊บ
เนาะทางทางนี้ดิทางนี้เอาจักเปอร์เซ็นต์ตามมา
ตามสถานการณ์ตามสถานการณ์
ตามว่าสิสู้เขาได้
เอาเอาหาแต้มเด้อเขาเก่งตามตามเกมตามเกม
เก็บ
หาแต้มเด้อ
หา
แต้มเด้อหาแต้มเด้อได้เกมไว้ได้เปลี่ยนทีมแล้ว
เบิ่งเบิ่งตัวจริงเนาะหลังจากที่เว้าใหญ่ซะกันนะ
หกหน่วยเอาเจ็ดจ้า
หลังจากที่เว้าใหญ่เอา
เข้าได้
แต่ย้อนยังเอียงนะนะ
อย่าเคียบไหม
ว่าผมมือปั๊บโดดไล่จะเคลียร์ออกโลดดีกว่า
บอกว่าเคียบบ่เคียบบ่
ตาย
ปาก
ตึมตึม
มันไหนครับมึงไงกรรมการกรรมการเบิ่งกรรมการ
ให้พี่
จะไม่มี
หน่วยบ่มีรายได้
ไอ้บ่มีไล่ได้
ตอนนี้ทีมวิชาการเขามาเติมเนาะทีมวิชาการตอนนี้วิชาการเขามาได้แล้วพี่น้องได้แล้วในทีมประธานทีมวอเตอร์เนาะนั่นทีมวอเตอร์เขามาตอนนี้สิได้ได้บ่ได้ได้บ่ได้พี่น้องได้เนาะเปลี่ยนเปลี่ยนวิชาการเขามาเติมเด้อตอนนี้เพิ่นกำลังสิตีมันมันบัวให้โอ้ยแล้วเสียยังเด่นเนี่ยแล้วเสียยังเนี่ย ว่าแสดงว่าแสดง
ลืมมาเองชื่อหน่วยได้เขามาเก็บเลย
ทีมการเงินทีมการเงิน
ที่ไปดิที่สามไม่ไล่เนอะเออแน่ด้วยได้เนี่ย
โอ้ยอยากไปแลกออก
นี่เอาอะไร กินได้ปัญญา
นี่ บอกเก่งฟิสิกส์ไปเลย
จบการกระตวงวะ
อ๋อสัมภาษณ์มาดิ
ใส่เบิ่งเบิ่งสมหน้าพี่หน้าไหมสินี่ว่าที่ที่บอกใหญ่ตอนนี้นะ
บอเจ็ดสิบของเขา
มักหิวแย่บดแดงมื้อนี้
โอ้ย
<laughs> ตายแท้ ว้าย มันกัดแล้วบอกหัวหัวหัว
กูไปขับยี่นอกคุณมานี่
หาหั่งหมดพี่น้อง เกลือแล้วปากเปลี่ยน คันปากเปลี่ยนขอบใจหมดได้
มันก็นี่มันก็นี่ยกเบียร์กำป่วยไปแล้ว ความจีนดิ
ยัง โอ้
โอ้ยงามหลายมาเฮานี่มา
หมดแง่มังหิวพี่น้อง
ประมาณนี้ก็กิน
เป็นได้ไรรสชาติรสชาติเป็นได้ไร รสชาติเป็นได้ไร ฮะ
งานเดี๋ยวโผล่ด้วย เอาเบิ่งเอาเบิ่ง
ปล่อยปล่อยเขาเขา
โอ้
ยังมัน
เข้ม เข้มเกลือบ่ได้เข้มมือนี่ โอ้ย แบบแม่กินแล้วแม่
เอาลองเบิ่งหัน
เงา เอาเบิ่งดูดูเสลาเฮ็ดเบิ่งโอ้ย
ไปจะได้ ไปจะได้
ขาดบ่ทันบ่ทันถึกดีเห็นซ้ำ
แซ่บบ่
ฮะฮะ
บรรณาสิเฮ็ดให้กินอีกบ่
บ่ได้หอดดีเห็นซ้ำ
แซ่บแซ่บบรรณาเฮ็ดให้กินอีกบ่บ่บ่ จะเป็นแซ่บแบบไหน
เดี๋ยวเจ้าเด้อ
อะไรที่ว่า
เอาไหมแม่ผมบ่เห็นเมื่อกี้
มาให้มาให้เดี๋ยวตัวตีเขา
เขาเข้าใกล้ได้คนตีเขาอีก
เข้มเลยหมูสูงมือจับอุ่น
เก็บขาด หาศูนย์คือเก่า
เป็นได
กูเป็นหาศูนย์ได้บาทนี่ได้ได้นี่
รับเขาให้พี่น้องอุ้ยคำนี้เพื่อพี่เพื่อน้องเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ยเอาครับ ไปเลยสาเกตนะไปเลย
อ
ไป๋เลยมาเลยนะอืมออกไปเลยหรอ
อจิโซ่
ก็อยู่
อืม
มันเหี่ยวเนาะ
มันคือบ่ถึงบาท
มันยิ้ม
ป้าบเขาให้โอ้
มันเป็นอะไร
เอาเขาเข่าเลยวะ ตายเขาคุณเสีย
เอา เจอกับของดี ซี แปด มาเนี่ย ทีมเสือขาวเนี่ยมันเจ้าของเดินเด้อทีมเสือขาวเนี่ย
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนแล้วคนเก่งเนาะ
เก่งกับพี่หนึ่งเอาเดียวเฮ้ย
แบบู
ไก่ที่ไม่เห็นบอกเขา
เนี่ยกูเหลือสี่ร้อยอยู่มือแต่แต้มเดียวเสียเปรียบ
โอ้ อืม
แห้งคนบ่หัวหน้า นั่นน่ะจ้ะ บริการที่ใส่งานมือแรกนี่ ใจอ่อนเด้อเอาเดียวเด้อเอา งามหลายเจ้าเห็น
บอมิตรญาติ
โอ้ยเขางามมานาน
มาเจอทีมเขาก็ว่าซับเอาซับเอาเนาะ อืม
ตามเขาแล้ว
<laughs>
ทีมแบกบ่ เฮ้ยเขาได้แล้วสวยเดือละ ทีมแบกบ่ พอถึงอีก
เท่าไหร่เต็มหนึ่งเลย
อ้าบ่ถึงเฉย
เอา เอาเฮ็ดไปทุกรูปแบบแล้วบัดนี้ทีมกีฬาเฮ็ดไปทุกรูปแบบแล้วเอาเขาใกล้ๆติ
ตีได้เจ้าเขา
โอ้ตีถอยหลังว่นี่
ยังแย่ไปเขาจะได้
มันพูดเลยว่าเจ้าเขานะ
เขาหมักบากมุ่น ว่าที่ตกหัวนี่ บ่ฮอดซ้ำ เดี๋ยวคุณได้มาปลาแบบเจ็บ
จะว่าจักโมง
เอาตอนเช้าเขามาส่งตอนแรกเขาเอาอย่างมาคุณก่อน
ยังโม่
ยังไง นี่ให้หัวหน้าเขาวิทย์
โอ้ อี โอ้ โอ้ ไอ้บู ครับบ่
ถึง บ่ถือเป็นเท่านั้นแหละ
อืม
ได้แล้วนะ
พยายามไปเอาบูดก่อน เดี๋ยวใส่กลยุทธ์แต่พวกเรา
คลิปของเฮาก็สิมีเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ สิออกไปเวียกก่อน เพราะว่ามีเวียกทาง พาเขาสามัคคีตอนแรกตอนรับแขกเนาะ นะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปของพวกเฮาในเด้อพี่น้องเด้อพวกเฮาสิมีคลิปหยังใหม่ๆมาให้พี่ให้น้อง ได้เบิ่งได้ชมฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์
ไปเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง ไปเตะบานต่อบัดนี้เพราะว่าที่บูนกับมุ้ยครูตัวสูแล้วไปเตะบาน
แม่นแม่นแม่น อ่าติดตามส้ม อี พี สองเนาะ อี พี สองอ่าอยู่เดินกีฬาเตะบานของเด้อพี่น้องเด้อ
เออบอกก่อนได้เปรียบ บอกก่อนได้เปรียบ
อ่าพี่น้องบ๊ายบาย โย